สวัสดีค่ะ ครัวบ้านนาอาหารอร่อยนะคะสำหรับวันนี้ก็จะมาทำเนื้อทอดกระเทียมพริกสดเมนูง่ายๆอร่อยๆทานกันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ พอเราได้เนื้อมานะคะ เราก็นำไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย จะใช้เป็นส่วนไหนก็ได้ค่ะสำหรับวันนี้ใช้เป็นส่วนเนื้อแดงนะคะ จากนั้นเราก็จะนำมาหั่นเป็นชิ้นตามที่เราต้องการ หั่นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ได้เลยนะคะ เวลาหั่นเราก็จะหั่นตามลายเส้นค่ะเดี๋ยวเราจะหั่นเนื้อไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จนะคะ พอเราหั่นเนื้อเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาเตรียมหมักเครื่องกันเลยค่ะ เนื้อวัว500กรัม น้ำตาลทราย1ช้อนชากับอีกครึ่งช้อนชา เกลือแกง2ช้อนชา ผงปรุงรสรสเห็ดหอม1ช้อนชากับอีกครึ่งช้อนชา สุดท้ายเลยนะคะ เราก็จะใส่พริกไทยป่นลงไปครึ่งช้อนชา จากนั้นทำการคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันดีค่ะ พอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะหมักทิ้งไว้ประมาณ10นาทีเพื่อให้ส่วนผสมซึมเข้าไปในเนื้อค่ะ พอเนื้อของเราก็หมักได้ที่แล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาเตรียมทอดกันค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันปาล์มลงไปนะคะ รอให้น้ำมันร้อนค่ะ พอน้ำมันร้อนได้ที่เราก็จะใส่เนื้อที่เราหมักก่อนหน้านั้นลงไปนะคะ ไฟที่ใช้เราก็จะใช้เป็นไฟกลางค่ะ เดี๋ยวเราจะทอดไปเรื่อยๆค่ะ เพื่อให้เนื้อสุกตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ ค่ะหลังจากที่เราทอดมาเรื่อยๆค่ะ เนื้อของเราก็เหลืองสุกได้ที่ตามที่เราต้องการแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่กระเทียมสับหรือกระเทียมตำนะคะ ตามด้วยพริกขี้หนูสวนใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้เราก็จะไม่ทอดนานนะคะ เราจะทอดพอให้กระเทียมของเราเหลืองกรอบค่ะ ค่ะสำหรับกระเทียมของเราก็เหลืองกรอบได้ที่ตามที่เราต้องการแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตักออกพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมัน แล้วก็เตรียมไปจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับวิธีการทำเนื้อทอดกระเทียมพริกสดเมนูง่ายๆอร่อยๆค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำทานดูนะคะ รับรองเลยว่าอร่อยไม่ผิดหวังแน่นอน หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครัวบ้านนาอาหารอร่อยต้องลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ